ครูขออนุญาตพูดถึงเรื่องราวการทำดีเราสามารถทำดีได้ตั้งแต่เราจำความได้อะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวครูเพ็ญศรีจะเปิดคลิปเนี้ยคลิปที่เขาส่งมาเนี่ยว่าเขาทำความดียังไงแล้วครูเพ็ญศรีก็จะให้จิตพิสัยเขาเขาจะได้มีกำลังใจ ฮัลโหล นักเรียนคะ ครูขออนุญาตพูดถึงเรื่องราวการทำดีเริ่มต้นคนแรกน้องประกาศ
เพราะว่าทำอะไรคะ
วัดตามวันดี
ทำความดี
ตามความดี
ทำความดีไปทำไมอะลูก
จิตไม่ไต่ดูเป็นสี
อะไรนี่ทำอะไรอยู่อะคะ
ยังคิดทู่
ทิชชู่มันทำไมอะลูก
คิดทู่มันตกกระปุก
ฮะ
คิดทู่มันตกกระปุกคิดทู่มันตกกระปุก
สกปรกต้องล้างเลยเหรอ
ใช่
ล้างยังไงอ่ะ
ฮะ
นี่
เอาแล้วมันเอากลับมาใช้ได้ไหมอะ
ได้ได้
ไหนดูซิไหนอะสะอาดยัง
สะอาดไหมสะอาดไหม มันเปียกเลยอ่ะ อยากมือกด เย่
อุ้ย อุ้ย
พี่ไต่ดูเป็นสี
อีกทีหนึ่งจิบ
เจ็บพี่ไต่ดูเป็นสี
แต่เดี๋ยวลูกโตขึ้นลูกก็จะรู้ว่าทิชชู่น่ะมันล้างได้ไหม ครูเพ็ญศรีให้คะแนนความตั้งใจทำคนดี10 คะแนนไปเลยค่ะ คนต่อไปค่ะ <laughs> น้องนาย
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนพอนันต์นนท์ผู้เขตโขง วันนี้จะมาทำความดีกวาดบ้านครับ เพื่อแลกคะแนนจิตพิสัยจากคุณครูเพ็ญศรีครับ ท่าแรกท่ากวาดบ้านทั่วไป
กวาดบ้านทั่วไป
ท่าที่สองท่ากวาดแบบเทอร์โบคู่ ท่าต่อไปท่ากวาดแบบนกกระจอก กระจายเนี่ยท่าถัดไปท่าแบบชาวล็อก ท่าต่อไปท่ากวาดแบบแรปเตอร์
ทำไปขำไป
ไม่เอานะเกรงใจ เพลงมันร้องยังไง กวาดแบบธรรมดาดีที่สุดครับ ครูเพ็ญศรีอย่าลืมให้คะแนนจิตพิสัยผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอ้ย create บางท่าในใช้ในชีวิตจริงได้ไหม เฮ้อ ครูเพ็ญศรีปลื้มเธอมากนะเด็กชายนายนะเอาคะแนนจิตวิสัยจากครูเพ็ญศรีไปเลยนะ10 คะแนนค่ะ แต่ครูว่านะถ้าทำแบบเธอเนี่ยทั้งหลังนะที่เธออยู่นะน่าจะ5 วัน แต่ครูว่าเธอเครียดแน่เลย ลูกอมครูเพ็ญศรีคลายเครียดได้ลองนะสักเม็ดไหมคนต่อไปค่ะลูกป่านทอฝัน
Say hi ค่ะครูเพ็ญศรีค่ะ วันนี้ทอทอก็จะมาทำจิตอาสานะคะ แล้วก็จะมาขอคะแนนพิเศษจากครูเพ็ญศรีด้วยนะคะ พอดีว่าทอทอเลือกที่จะทำจิตอาสาเกี่ยวกับการล้างรถให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะทอทอก็เลยคิดว่าถ้าเราทำความสะอาดให้ท่านเนี่ยท่านก็คงจะพึงพอใจแล้วก็ปลื้มปิ่มใจมากอะได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ไปดูกันเลยค่ะครู เริ่มล้างเลยนะคะครู
Welcome to Remix.
หนูว่าเดี๋ยวหนูส่งคลิปตามไปวันหลังนะคะครูมีหมดแล้วแต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างเลย ขอบคุณค่ะเต้นเต้นด้วยกันนะคะ
โอ้ยป่านทอฝันต้องเลือกนะลูกนะระหว่างจะล้างรถหรือจะเต้นน่ะขอจิตวิสัยครูก็ให้เลยแล้วกัน10 คะแนนค่ะ ใครอยากได้ความดีจากครูด้วยหัวใจแมคโครเซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านขายของชำทั่วไปสวัสดีค่ะ